ฮาเลยก็อกหรอเนาะเราปูเวมาหาจะซอลุยซอนี้หนาอยเตะเาปูนพระนาบ้าเขาได้เลยจอกีทูเมียจอกีทูเนี่ยก็เอลักระจ้านาะกัจจาเกเราป้อมมือบล้ออาบัเอบอกปอกวางานในบล้อเด้อทีเมียอบาเราเนาะปอกวานาบ้าซีด้านี้เนาะเอเคเพื่อทีเนี่เตราอากี่จกีทูอดอกระจ้าดิสอนเลยมาหาเพ่นเหรอในกิเ ตลอดเลยฮอนี่ยวอราปัญญาว่าแตเอได้อย่เนาะปอญญาว่าแตออนะที่สิ่งหนึ่อปันี่ยบบซีจิลอยู่ตลอดชอกกิชูอากานี่ตาแต่มีวอยอบ้าเนาะอากาศวาเต้าวีตะกาลาตะเกลือคนนี้แต่อเมรอเฮิ่บที่อร์บที่บ้านเราเนาะไมมอเมรเอเฮบที่บานเดอร์บที่บีบามอนาะเตนะกจกิชูงี้ในเยานี่มาที่บ้าจอกิชูนเราค่ะ ในเชมว่าดที no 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 ่บ้านแต่บลอคนเนีต้าจะมีจะมีเรฏปที่บ้านเนยว่าไม่ตแตนว่าปลารามีว่าในปฏักลวะใเนาะบาคนนจะกิทุนเนยยนนหูบะดอกอทุ่ีที่บ้านอยาจะที่บ้านดาะยันา้หัวบลอกว่าคนเนี่ยอยกจะกลามอเออได้ช่วยอามิเจเลยดอเอาละยนนหูว่าเรอามิอ่ะเนาเออมุกป้านมาใส่เจเลยจะเสียไปใชเนาะดอไม่มว่กัยอกลานี้เนาะ เอาเย็นนัวบ่าเลยนี่ยจอค้ทูเนี่ยอาคือด้กัสซี่จะรอดไหมปยญอลาอันอเมเมชาในที่อาปอยอิมปออกเหมือได้บีหอน่เอเมชานักกูยาห้อนะเป็นเมลยโยกลาคอนี้เนาะอาตะตเกละอสซอัปะดุปะเกละเอาปอกได้เจละอาากกได้ในทะเดี๋นเดจจอทูเนี่ยนะอาซินดาว้อลากจจุเน่นะ อเมทีได้ทุกทุงเนยน้สัสได้มอาฮีเนด้ตะกีญ่าเนี่ยตะกีญ่าเนี่ยกโกลาลาบบอเฮเฮเนาะอะไรเจอบีปาร์ได้แพทุกาลนี่ราอยเลีที่กันไงอาทุกทุกสิ่สนในรกาว่าทุกเฮลีเนาะทุเฮมาเ่าบว่าทุกไนที่น้ฮัวทีกลาเนาะอตาเม อาตัวิลานเลยคอถืออลาโคโคลัเนที่ด้านในน้อยสมาอาคีเน่นาคากรมูนเนาะรอดาพูดะบลอคือทีกันนานเนี่ยมีลาตาจูตันหนาโคเน่เนาะอโททบ้าอาโตอโททีบ้าซืออซือนาวบูมอะอาไตัวบ้ามตัวบ้าหรอโททบ้าเ่นี่มี่เมยยตมมปุยยาเละมาว่าเจนนบลอบ้าเนาะเอาไเล จากดทูเลกเลบาเลกทนเจนบานนอบลบะชมนจกทูบากอลาซนาะถ้าคลอคลอยมาว่าบาโอเดะมียดูบานนั้เาจบาคลอยนี่โอเลกคือขวบาปนไขานะมคือขวบาลยทลอยพลาเจนี่มีมีเลยรกกกันเนยมาอบาบ้าเลเชอดเชเพื่อว่ายอบือขนาดนี้อแต่เมี่อาบาร้อยเชจะบาตาตาบลอนเนอเว ตานโนบุซาเดบลออามิวอยเลตัวลารับแล้จ้ะอตยงยี่บาเวแพไว้ได้ตัวบาบลรแฮรโสอดจ้ะแฮโอสซอเราเดือบ้านเ่อนอนใอายอบบ้านนอนในยอบุเราเดือนอนแต่วตัวในซาเชอรี่เอาวลยเชคีนามเมอร์ได้อัตาตัวในเชื่อเราเวตัวแบนียตัวเราได้บ้านนซาบืวเวเดบาบบุยลอบาสะ บ่าวบุตบาจนี่อะไรนะบลาวเอออัสสลัตัลลาบารอดานีนะบลาวนี่ลลอล้ันนี้ก็วิบลาติลานีบล้อรอแตเมน้บาวเตนาบารบุลาวารอบุนะฮะเตน้บาเดีบารบุูบ่าวอะระล้วเลเตะาเพลนเนาะเอาเตะนี่บ้าเขาไล้เราพัก <Gym>. านอะนี่พอพากวน อาสันนโอะแพคีชีขอนี่จในรอดไหมดอกยมีป่วนเลยแอต้าอามาล,ลูสอาเลต้าอุตาปอนเนอต้าอุตาปอนแอ้ได้กี่มานอ่ะพเจอเล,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 ลอต้ร่าเขียวพลันเอาเลยมามูตาเราได้เลยคือได้ให้ให้เมื่อไรต้าร่าเนอมาลูอาเลต้าอุตาปอนในรอดอ่ะเอาไว้มาลมาโล,ลูร่าในดอกเอาไว้อามาแรสีในรอดอ่ะดูแลอามาราสีะนะอาารนอ,อดเนอตบลูร์ข้อดีส๊อ เตโยลอนอยยนเนาะเดี๋ตวเรยขาอ้อยยอขลอยนะเดี๋ยวนาทีจะเรขาลอยนอะไลยาานะหน้าตาบลาปยอตัวบลเอคนป่วยเนก้าวก้าเนอล้ล้มาบลูมาพูดาคนนีเนาะปอกอตรลาเะคนอกกอลเตรลาะอัมีรเลยเนจอทูเนะ ก็สระทูสระทุี่ะเออวา่าใบ้านถ้าไม่มีเดโซลูก้อยปลาลูก็ยอูเดโซกันลาฮะเดโซว่าบ้านลือดาวาบ้านตอสีดาจะแน่แน่ว่าเชอือเนี่ยเดโซเอาไว้รหตันนาลดดอยยอย่แน่วาลกอมามาล้อเกันเนี่บ้านนี้ตัวแวพดวอลประเนาะว่าตัวแล้วเอาโบโบลาม่เก,กี่ยหริลาม่เกียต่เจมจมีั่บ เปิดเสียงไว้อ่อเราเมาเตะต่อเราส่เน่ยเราเห็นเรามีบอกึงกันเลยเจ้าชู้อ่ะอเนี่อมาเมื่อสายเช่นเราหมอแต่เมืลอไหรเาอมมาแล้วมุมมุนอนนป่ะเราสีเตาอุตาปอล่าสีเรจิปะกนในแต่ละเนี่ยอนเมเลยว่าตัวเเพล่อแล่นเนาะปอมมื่อลรควาร้กกันเนี่ยอันนี้บ้าว่าโกหกเราอันนี้ว่าป้อมมุกโกกเราแต่เนี่ รอปรปอมมือดลาดูรากสิบอกเอาวไวม่พัสเอานะเอาไว้เอ้บ่วด,ดะนอนนอนอ่ะกันจานะดรามา่ไดา้ว่วยมีบ้าแต่นะดราอะดราธรรมดาชุยหรอมีแต่เย็นเนี่ยกันจาไม่น่าฮูบา้าสเอากนาดมือบ่านเนอะดราอะดราเฮดิซอเมวิอัวิจอไรนะในเบอปปอมมือเนียตากเป็นอะไรเนี้อเาอาไว้ไม่พัสเอาน่ะเอาน่ะหอไอามาในรอดข่าเนี้ยด,ด้านเนี้ แต่มีลเอ็มมือเอ็นอนั้นนอกันะเอเวรนี้เอวตเวอร์นาบลเล็มาละฟอร์จเนี่ยัป้อมมือด้วยเนี่ยตัดอีกเราจใช่บลอเนี่ยกาะเลือกะเลือมานี่เลือรละะาจตะเลือกมานอกกะบาะบลอดบลอคนเนี่ยเอาไว้บ้านหรือว่าพูกีแล้ววาวป้อมมือหอนะวป้อมมือมาเจอกระได้หอเดี๋ยวป้อมมืบ้าก็ดนเนาตาเมโอวโมปาตาเมโอจีหราเอือบหเเราเอาได้หสตราจอดูเนี่ยด อาคนไอฮีมาเนี่ยนอดูดอเเอาไว้หาย้เอ็มมาเนี่ยจะทูชาวละบ่อยเนยละหาล้อกับพ่อวัดได้ไงเมื่อที่พอเกยเราเดินเบนนวัดเบนนีเราเรกกว่าเลกวาดจูบเราตัดเลเบเราต่อไปเลยกว่าเรากว่าเฮแล้วล้อคิดว่ากว่าไม่กี่เราเธอเราก็ดอจันนี้นะเรามามาด้านเออดอเอาไว้อัลเลโออัลคิวติโอร่าปอฟุร์พล่าละเอาด้านหงตัววัวตาพวารกันนะฮีเกเ่เนี ตัวภับวพนนี่ตาฮีตาปอยเลย้ยดูฮีอลอกคล้อเอบลอกักล้อนพัดเลยจีบลอตระจอทุนเยเวอะไรคือตัวราฮีพัฒนเอาอตัวภา่าพะกลอลอีเนายนะเอาตีรอเอรักป็นเ้ยโอัปอ้ฮลปุ้นเนี่ยดอเอรตะอเนี่ยเอาล็กล็เลเอาแว้อ่ตัวบว่า เอาอลเล็กไวจอะแตชั่วโมงต่อในด้านเมืเอยในครีมดีเลบวาแต่ต่้คือจะแอนผมเมื่อไปวัวข้ามมีม่ตีบว่าไรปตพมาดูโพรเดนโพเจอจะรอดไม่ได้เมื่อต่แให้ทอดดอกกะลาคีฮเตอเลียตาทีตาด้วหุยมแต่เต็มดิเนเลเว่าแต่แต่ัมีบ่อใจอดกิจชอทนีะตาที่ใหท อาตาชินนดกฤันในคียาสอาลีดูเวสักว่าริมานดูเวด้วยนาเตียนในจอกกิทุกเจ้าอือเด้อร่ะตาตาตาชินเนตากว่าคือคนนี้ตาจะนานเวร่ะตาโอเล่นกลัวเลยนะผมมึงเลยอะคนนี้เออเป็นไม่ได้จับอะไรเกี่ยวกัราต่ออาจจะรีดบ้านจีบอะไรตามอยู่เนี่ยตาชุ่วโมทายจับว่าที่เนี้ยเนี้ยปะ ตวยจอถือมนัสใจนี่ดิเกเต่านะโพเมามาดอดูดอถะเลนะมารอดอใจเนตะเนถ้ามีว่ากู้ว่าย่อบ้าด้วยก่อนเนี่ยถ้าแม่เมสะดัวนะถ้ามาซิมาชะก่อนนะเออบ้านน้อมีว่าได้รัสแอบะลบย่อเนอะอะลิถ้าไปย่อมื้อเนี่ยอารีรัสสะแอบะแง่เลยจกคิดทุกมื้อบลอยเยอะด้วยอีเนเนแอ๋นแอบานิรัส กิมมาตาตากตาลุก ah คลรอดไปเอาไวตัววพ่าคว้าไดแต่เม่กลนะก็ไกรนนี่แบบว่าภรวาเรือคลินดีไปอาโลจิอุนมาสัมมานมาเวียเตมาัดปลอเปดสายอดได้เจ้อไว้นี่วะเอาไว้ได้เงินตราจอดูนี่เอ็นน้อยสาวได้กิมมา็อกีด้นี่ดนได้าเราวสาตาตากลุกคลรอดเนะ สระว่ายทับติดมาเหรอเอาแลบบิปะรอดาจกิทุทุนลื่นๆเนี่ยวะวะๆๆเนี่ยเหรอตุยขอให้ลื่นถ่อเนี่ยตุยขอละขาปูเน่ละปอพบละนะขาปูเน่ตุยตุยตุยราวละเนี่ยหมดด้วยเพราะเนี่ยเปกะละถูกพาซะกันแม่รัวถ้าถูกพามาวะละคร่อกล้ากันเนี่ยพอบ่ต้นนะฮือนะกาบ่ต้นนะฮือนะมาอะไรจักเนาะล่ะเนี่ย เนโอนาริชิบแล่วเนี่ยจะากีทุ่เนี่ยเนาะอัตมารืรืืเนายอัตรืออลเนี่ยเจ้ากีทุ่นเพราวพอดูเนาะเดาลอนละบ่าทาซ้อนเจมิลากิซอกเฮาเดนม่เมิลเาเแตเรือมีมีเดาคว้าจู่ที่ด้านนมี ต่เตทุก็ตหนะทุอาตาหเจ้าขี้ทุเนต่ตรื้ออะไลอเนี่ยอเดียกร้านหัแช่ชนเ่รอมื่อวานในวันที่เราจะทัวเนี่รอรออตาบ้านเราน้ามีวะรอมาเราหาเราอ้วรืงมอเาก็มาราด้นหาเราเนาะมาเราดนหาเราเจนี่เอาบ้านเาหน้มีปะเออเธนแม่มีแม่มือด้เชื่อนะนี่ก็มืนอา หล่อรู้ว่าสภาพความเปมนปัญหาแมวนี่พอตัวยามบ้าหลอบัดเดี๋ยวครับบัดเดี๋นายจะถากน้ำบาสินยาหลอมาเลสหาทหารนี่เนาะเอาไว้สระจอทุในหมาเอาไว้หล่อหล่อนี่เดินผ้าซางเมลเอาได้เพื่อใครเนาะอัตเตอร์่อรู้ว่าอพยพเดินนกโคกเขาวเดินน่ะแต่ทหายังโคกเขวเดินน่ะต่แกสามมาเลยเดิเอาไว้จะไปทั่วเมื่อง จากทุกจาร์เนี่้งเกตามมาทาธอนด้านเราตระหานี่เราดูว่าโอ้โอ้เรามาคือมาก่อน้่ค่ะไะปะแล้วผับ้อมมือบาบาลาลีเนี่ยและฮิปุเนี่ยนาะตราจอดทัวรคาบุเนี่ยซอยกลลกลานเอากุูกลานสักก็ถือกันละตนนั่งหูเลืดตราจอดทัวร์ด้วยฮรินอะแฮบุยอะไรกินอาะเฮบุกับกลอนะไรด้วยตัเต่ตไปเน่ยเรา พอรวพนรอนแล้วรว่าสักวันในาลัสึว่าแต่ละว่าจู้จะได้จอดทัวอกว่าจก็จูเวดที่วัย้อนนอกาโอ้ะจอดทัอะัคุกว่าอะไรดอบีลยฮิปโกปุนางหลับแล้วบอกว่าทีีเนะไจอดทัวนะมาได้จอแม่บ่ฮะเลบีแม่ค่ะเลบีแม่คุยกว่าลูกรอดอะไรก็อัตยากาอดเดี๋ยวให้โบซาร์กเฮดิตากหลอนัด้วย ลุกลอลุกลอลุกลอด่าตาเรื่องนเด้อเอาคลอร์ฮิททุนี่ดอบเบอตตาเรนีดอบเบอตตาเราดว่ตถพแต่ลเน้อ่าปอปอรมฟด้วยมาเมคเรียเลยพอตีขานเเราเอาดอบเบอตานี่ยมาถือด้เนี้ทยพอตีมาเนี่ยเพลงนนี่ยตาอาจจะจอมแม่แะที่ดาบ้านเอางินเลยกาคืเลือเลยเราก็พอเรีย์เนี่ยเอาเลดลปเล่าีตานะเวลาเล่ากีตา เราดปลาไาว่าแกปลืแกเปลือจุเลยอ่ะแม่บัวทัพวยจิ้ววิ่อด้นะากระตตะโพเท่า hmm. เรานี่จุกเรานี่อาซีอยู่ได้นนะสีเานี่ะอัลลูเนี่ยถาแห็บปลาเรา้มาแล้มาเนี่ยอัลลูเนีเดี๋ยวสมาเดินเนี่ยทอาเป้ปปเนาะ บอกวันแล้วก็บเลยไอีเราว่าจืดว่าจืดนรอเบีก้อนเนี่ยเดี๋ยวแต่ว่าจืดละรีชูชเบีก่อนเน่ะเราเดาแต่ะจอทุเดาบ้าสีดาละตันตะกี้คนในรอเนะมาเด้อโยวาเราสารตมเมื่อเลยภาาเลยฮิรละจาะกีทุบสสาเลยฮิรลเจาะกี้ทุกขจาร์เราเดอแต่วแตเด้านลบนัลบปาอานหน้ายาเนี่ยดาสีฮิวด้านคอลลอเนี่ยนะ ตาอันนี chanting, oh, ้ตาเรือตาวาตาอุติพอน่ะแม่หามาจาวรวพอน่ะมือน่านอดว่ากลัวด้อดุแม่ฟูแมดีแม่มือนออดีตาผมมาโอ้มือนอน่ะยอหามาตามือนอแล้วดเลาตาหาวาวได้เสแนนี้น้อตาต่เแก็เต์เลนาะตาบลื้อละ